สวัสดีครับ พบกับแอดริน channal ครับ วันนี้ก็สิมาให้ฮานอยเน้นๆครับ ฮานอยวันที่เจ็ดเดือนสอง สองห้าหกสี่นะครับ ก็เขียนไว้แล้วนะครับ ก็เป็นการบ่เสียเวลานะครับ การบ่เสียเวลาเอาคลิปจักนาทีกว่าก็พอครับ เด่นหกนะครับวันนี้ เมื่อวานให้ แปดเจ็ดเน้นๆออกเจ็ดแปดนะครับ วันนี้ก็ เด่นหก หก อืม นี่ครับ อืมกลับหัวนี่วะ เป็นไงวะ เอ่อ หกหนึ่งหกสองหกแปดหกเก้านะครับ สี่ตัวนี้ เน้นไปที่ เน้นไปที่หกสองครับ ให้เน้นไปหกสอง น้อยปกตินะครับ น้อยปกติเน้นหกสอง ก็ ฝากติดตาม YouTube นะครับแอลิน channal นะครับ เฟซลินพดุงเกียรตินะครับ อืม อ่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ